ในโอกาสต่อไป เป็นเวลานั่งสมาธิภาวนา คือการทำจิตให้สงบ สมาธิคือความตั้งใจมั่น สภาพจิตใจของคนเรา ย่อมมีความรู้สึกนึกคิดเรื่องราวต่างๆ จนรู้สึกว่าเป็นปกติของใจ ในบางครั้ง สิ่งที่นึกคิดนั้น ก็เป็นสิ่งที่เดือดร้อนก็มี ในบางครั้งสิ่งที่นึกคิดนั้น เป็นเรื่องน่ายินดีมีความสุขใจก็มี ใจย่อมได้รับอารมณ์เหล่านั้น ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งยินดีและไม่ยินดี จึงเรียกว่าใจไม่สงบ และใจไม่มีความสามารถ ที่จะอยู่เหนืออารมณ์เหล่านั้นได้ เวลามีสิ่งยั่วยวนทำให้โกรธก็โกรธตาม เวลาที่มีสิ่งยั่วยวนชวนให้ชอบก็ชอบตาม เวลาสิ่งที่ยั่วยวนให้ยินดีก็ยินดีตาม สิ่งที่ยั่วยวนให้ยินร้ายก็ยินร้ายตาม ส่งสายกลับไปกลับมา เป็นอยู่อย่างนี้ ปุถุชนโดยทั่วไปถือว่าเป็นธรรมดาของจิต แต่ฝ่ายผู้ปฏิบัติพระอริยสงฆ์ในพระศาสนานี้เห็นว่า อาการของจิตอย่างนั้น ย่อมส่งสายไป ตามอารมณ์หาชื่อว่าเป็นปกติไม่ คือย่อมเป็นไปตามอารมณ์สิ่งที่รู้สึกนึกคิดนั้น ชักจูงใจให้เป็นไปตามต่างๆเดี๋ยวรักบ้างเดี๋ยวชังบ้างเดี๋ยวชอบบ้างเดี๋ยวเกลียดบ้าง สภาพของใจวนเวียนหมุนอยู่อย่างนี้ ใจจึงไม่ก้าวหน้า ไม่มีการพัฒนาให้ พาไปข้างหน้า มีแต่อาการนึกคิดวนเวียนอยู่อย่างนี้ และก็สำคัญว่าอาการสภาพของจิตอย่างนี้ เป็นธรรมชาติของจิตอย่างนี้เอง ที่จริงแล้วมีข้อปฏิบัติ ให้ข้ามพ้นจากภาวะอันนี้ได้ คือที่ไม่สงบก็ทำให้สงบ ไม่นิ่งก็ทำให้นิ่ง ไม่รู้ก็ทำให้รู้ ด้วยการเพ่งบ้างด้วยการพิจารณาบ้าง ตามคำสอนของมหาบัณฑิต คือพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงสอนไว้ดีแล้ว น้อมนำคำสอนนั้นมาปฏิบัติ เช่นท่านสอนให้ทำใจให้สงบ เราก็หาอุบายต่างๆในคำสอนของท่าน40อย่าง ที่ว่าทำใจให้สงบมีอสุภะ10อนุสติ10เหล่านี้เป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อทำให้ใจสงบ อารมณ์ที่เรานึกคิดนั้น ในบางอย่างเป็นอารมณ์ของการเพ่ง เช่นนึกว่าพุทโธพุทโธเพ่งดูอยู่ที่จิต บางอย่างที่ต้องพิจารณานั้นเป็นเพื่อความกัดเกลา ให้ใจเรารู้สภาพของความเป็นจริงเช่นพิจารณาว่า เราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ สภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเปิดเผยให้รู้ให้เห็น ครั้นเมื่อเปิดเผยให้รู้ให้เห็นแล้วนึกถึงสิ่งเหล่านั้นแล้วจะทำให้เกิดความสังเวช จะทำให้เกิดความสลดจิตกิริยาที่จิตเกิดความสังเวชเกิดความสลดจิตเพราะนึกคิดถึงความตายเป็นต้น นั่นคืออุบายที่จะทำให้ใจลดความฟุ้งซ่าน จะเป็นอุบายให้ใจเกิดความสงบเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ที่สอนว่าเราจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องพลัดพรากจากกันมีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คำสอนเท่านี้สอนให้ไปปฏิบัติ ให้ไปปฏิบัติก็คือประการแรกตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อะไรเป็นสิ่งที่ควรทำอะไรเป็นสิ่งที่ควรบำเพ็ญ ควรกระทำควรบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นเฉพาะอย่างยิ่งความสงบแห่งจิต ที่เรายังไม่เคยสัมผัสยังไม่รู้ยังไม่ถึง หรือรู้ถึงแต่ยังไม่ลึกซึ้ง ควรศึกษาและหาความรู้ความเข้าใจไปปรุงแต่งหรือพัฒนาจิตของตน ให้เกิดความสงบดีขึ้นกว้างขวางยิ่งขึ้น อันจะเป็นบ่อเกิดขจัดความฟุ้งซ่านอันในอารมณ์ต่างๆจากจิตใจออกไปเสียได้ เพราะฉะนั้น ใจของคนเรา วันหนึ่งวันหนึ่งไปรับรู้อารมณ์ต่างๆมาเมื่อไม่มีโอกาสขับไล่ออก ขับไล่อารมณ์เหล่านั้นออกไปเลย ครั้นเมื่ออารมณ์เหล่านั้นมาบรรจุมาอยู่กันอาศัยมากเข้าเนืองแน่นมากเข้า จิตของเราก็เซไปตามอารมณ์นั้นเห็นดีเห็นชอบไปตามอารมณ์นั้น ไม่ฝางไว้ไม่ทรงไว้ซึ่งธรรมชาติแห่งความสงบจิตจึงแปรปรวนลวนเลด้วยประการต่างๆหาความสงบไม่ได้ และสภาพอย่างนี้เป็นมาแล้วไม่รู้วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าชาติแล้วชาติเล่า ที่เกิดมาแต่ละชาติละชาติที่จริงแล้วก็ลงท้ายก็เหมือนกัน คือมีความรู้สึกดังในกล่าวมาแล้วเป็นบุญบ้างเป็นกุศลเป็นบาปเป็นอกุศลบ้าง มีสภาพอยู่อย่างนี้ใจของคนเราจะเกิดความมัวหมองด้วยประการต่างๆ ถ้าใจมัวหมอง ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ก็ทำให้ความคิดมัวหมอง การทำเกิดความมัวหมองการพูดเกิดความมัวหมองตาม ถ้าความคิดที่ปัจจุบันนี้ทำให้ใจผ่องแผ้ว การทำก็ผ่องแผ้วการพูดก็ผ่องแผ้วการคิดเรื่องราวต่างๆก็ผ่องแผ้ว เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดังนั้นใจของคนเราจึงควรแก่การต้องได้รับการฝึกฝนอบรม อยู่เสมอฝึกให้ใจตั้งมั่นบ้างด้วยอนุสติบ้างอื่นๆบ้าง ฝึกให้ใจรู้สภาพของความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เป็นของไม่มั่นคงไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปเสมอ เดี๋ยวแก่เจ็บตาย เมื่อจะเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็ไม่มีใครไปต้านทานไปขอร้องอ้อนวอนบวงสรวงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทำไม่ได้ ย่อมเป็นไปตามกาลตามสมัย การที่เป็นอย่างนี้ ก็เพราะเป็นไปตามธรรมชาติของกฎสังขาร แต่เราควรเอาชนะ ความกฎธรรมชาติอย่างนี้ด้วยการทำความดี นึกคิดพิจารณาแต่สิ่งที่ถูกต้อง กระทำและพูดในสิ่งที่ถูกต้อง รังเกียจในคำพูดไม่ถูกต้องและการทำไม่ถูกต้อง ทำให้เรามาขยันทำความดีให้เกิดมีขึ้น ความขยันในกอดความดีมีการรักษาศีลเจริญให้ทานเจริญ สมาธิภาวนาก็ดี <coughs> ก็จะเป็น สิ่งที่เป็นกุศลแต่จิตของตน ทำให้เกิดความสงบทำให้เกิดความสุขและทำให้ขจัดอาสวะกิเลสส่วนกลางคือนิวรณ์ ให้เบาบางออกไปจากใจ ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สอนว่าเป็นกรรมฐานนั้น ให้เพ่งกำหนดด้วยสติก็มี ให้พิจารณาจนเกิดความหน่ายก็มี เช่นพิจารณาอสุภะ จนเกิดความหน่ายในร่างกายนี้ นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จนเกิดให้เกิดปิติปรารถนาที่จะเป็นเช่นนั้นบ้าง เหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องอบรมจิตใจ ฝ่ายหนึ่งอบรมจิตใจให้เพิ่มพูน อีกฝ่ายหนึ่งอบรมจิตใจเพื่อความขจัดขัดเกลา ให้สะอาดยิ่งขึ้นใจของคนเราเมื่อได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ขัดเกลาอยู่อย่างนี้บ่อยๆมากๆเข้า ความรู้สึกเข้าไปเก็บไว้ในจิตใจก็จะเกิดขึ้นในจิตใจของตน รู้ตามความเป็นจริงที่ได้ฟังจากครูบาอาจารย์มาแล้ว หรือการปฏิบัติก็ปฏิบัติตามคำที่ครูบาอาจารย์แนะนำ พยายามทำไปด้วยความภาคเพียรความเพียรเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นงานที่สำคัญทุกคนทำอะไรไม่ว่าทางโลกทางธรรม ต้องอาศัยความภาคเพียรทั้งสิ้นยิ่งนั่งสมาธิภาวนาก็ยิ่งแล้ว ต้องอาศัยความภาคเพียรเอา กระทำอยู่นานๆ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีคือความสงบเป็นข้อสำคัญ การทำสมาธิภาวนาจึงเป็นการอบรมจิตใจดังกล่าวมา ควรทำให้บ่อยๆทำให้มากๆหรือทำให้เป็นเวลา นึกได้ถึงครั้งคราวใดก็ทำภาวนาไว้มากบ้างน้อยบ้าง นาทีสองนาทีก็ยังดีและไปต่อที่อื่นอีกก็จะยาวเข้ามาเข้าเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น สมาธิในบทใดบทหนึ่งที่เราภาวนาอยู่นั้น พึงตั้งใจทำด้วยดีคือทำให้ใจเบา ภาวนาให้เบา นึกว่าพุทโธให้เบาที่สุด และมีสติอยู่กับความเบานั้น ให้เกิดความมั่นคงในที่สุด การอบรมจิตใจให้เกิดสมาธิกรรมฐาน จึงต้องฝึกบ่อยๆฝึกมากๆฝึกทุกๆอริยาบถเพื่อให้เกิดความรู้จริง และเกิดความสงบดังกล่าวมาเพราะฉะนั้น ต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธตามหลักที่เคยได้แนะนำมาแล้ว ด้วยความมีสติตั้งมั่นอย่าพลั้งอย่าเผลอเป็นอันขาด เพราะการพลั้งเผลอแต่ละครั้งนั้นจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ตั้งใหม่ พึงต่อเนื่องอารมณ์ไปให้เป็นปกติก็จะเกิดความสงบได้ ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาด้วยความมีสติ เพื่ออบรมจิตใจของเราให้สงบต่อไป